พิสูจน์ให้โลกได้รู้นะครับผมว่า rate สองจุดห้า มันมีอยู่จริง เอาหน่อยเพื่อน สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ OhBigz Channel นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้เรากลับมากับเกม Onmyoji อีกแล้วนะฮะ อย่างที่ผมได้พูดไว้ในคลิปล่าสุดนะครับผมว่าเราจะกลับมาล่าทามาโมะกันอีกครั้งครับผมมิสเตอร์ทามาโมะนะฮะก็วันนี้ได้เวลาอันเหมาะเจาะแล้วครับผมสะสมสกอร์มาอีกจนครบ สามสิบ ใบ ทุกคนดูครับผมไอกิจกรรมคูณ สองจุดห้า SSR ของผมยังเป็นศูนย์ทับสองอยู่เลยเว้ยคือช่วงนี้คนอื่นเขาได้กันแบบรัวๆรัวๆรัวๆแม้กระทั่งไอครบคูณ สองจุดห้า กิจกรรมแล้วเขาก็ยังได้รัวๆกันอยู่แล้วทำไมผมถึงไม่ได้วะฮะโอเคครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับผมลั่นกันเลยทันทีนะฮะลิ้นแม่งเริ่มพันกันแล้วนะผมยังไม่ทันจะเปิดนะฮะโอเคครับผมใจเย็นๆนะฮะเวลานี้ลมปราณห้ามแตกนะฮะมาดาวสวยๆจัดไปกดอัดยังวะโอเคครับผมน่าจะกดอัดแล้วนะฮะอัดยังวะโอเคอัดแล้วครับผมดาวสวยๆไปดาวสวยๆไปพิสูจน์ให้โลกได้รู้นะครับผมว่า rate สองจุดห้า มันมีอยู่จริงมันมีอยู่จริงเอาหน่อยเพื่อน มาหน่อย SSR โอ้โหอีนี่คากุ เฮ้ยโอ้ย ขอไม่ใช่ อี อาร์ โอ อันดนกับน้องลูกกวางขอแค่สองตัวเนี้ยไม่เอาสองตัวนี้แล้วกันนะฮะ คากุ เฮ้ย แม่งเอ้ย สองจุดห้า ตัวแรก โอเคครับผม สองจุดห้า ตัวแรกทำไมมันต้องเป็นน้องกวางวะเนี่ยน้องเลียงผาน้องกระจ้งน้องกระสู้โอ้โหแม่งเอ้ยโคตรเซ็งนะครับผมถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งนะครับผมมันก็เก่งอ่ะมันก็จะแบบ <laughs> ประเด็นคือมันซ้ำครับผมประเด็นคือมันซ้ำนะฮะโอเคไปต่อต่อครับผมทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะฮะ โอ้ย กระจ้งกระจ้งสักนะครับผมเซ็งชิบเป่งเลยเว้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โห อืม เซ็งโอ้โหนี่มันแก๊งผู้หญิงหมดเลยนี่หว่ามีแต่ตัว อาร์ ผู้หญิงนะครับผมนี่มัน girl group หรือไงวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนลองดูตัว อาร์ นะฮะอ้าวอีเนนจบการ girl group โอเคครับผม โอ้โห อา ล้วน อา ล้วนมีกระจ้งศักนะครับผมกับน้องเนนน้อยนะฮะโอ้โห โคตรงานหยาบเลยว่ะโอเคครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยๆมันก็มาต้องคิดในแง่บวกครับผมอย่างน้อยๆมันก็มาแล้วนะฮะว้าแต่ถือว่าดาวเรายังใช้ได้อยู่นะ ดาวเคราะห์รวมเป็นหนึ่งถึงนามบัตรนายกล้วยแขกมาหน่อยเพื่อน โอ้ยขอแบบทามาโมะอะไรอย่างเงี้ยยูกิโดจิเออโอ้ยเอฟเฟกต์โคตรอลังการเลย กลับไปอีกแล้วเหรอ Come on S S R S S O โอ้
誰子だよ。
เอาละชีวิตชีวิตนะครับผมขอ เอส อาร์ มาย่อยก็ยังดีเพื่อน
私に近づかない。
เอส อาร์ มาย่อยก็ยังดี stream นี้ไม่ใช่
しんしんと雨が降る。
stream คลิปนี้ยังไม่มี เอสอาร์เลยนะ
私を呼んでいるようね。
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน
しんしんと雨が降る。
ไม่มี เอส อาร์ เลยเหรอ
私を呼んでいるようね。
ว้าว ว้าว โอ้โห อาล้วนครับผมทำไม top form อย่างนี้วะทำไมดวงมันอับปรีอย่างนี้วะทุกคน ว้าสิบใบสุดท้ายแล้วว่ะ <laughs> เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากโอเคครับผมตั้งใจนะฮะตั้งใจตั้งใจครับผมคราวนี้เราจะมาวาดดาวหกแฉกกันเว้ยตอนนี้เรามีห้าเดี๋ยวก่อน มันต้องกี่แฉกวะอ่ะเพิ่มไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหนี่ดาวอะไรกูวะเนี่ยโอเคครับผมทุกคนระดับ Ohbigz แล้วดาวมันต้องไม่เหมือนใคร ไป ไปครับผมโอ้ โอ้ขอทามาโมะทามาโมะทามาโมะ โอ้ยทามาโกบนะครับโอ้ย เอส อาร์ เว้ยก็ยังดีครับผมอย่างน้อยก็ย่อยได้แต่มันเป็น เอส อาร์ ตัวแรกเองอะถามจริงกลับปะมาอีกแล้ว เฮ้ย งางเงือกเอาหน่อย SSR จะหมดกิจกรรมแล้วนะเว้ยผมยังใช้สิทธิ์ไม่ครบสองสิทธิ์เลยอะแล้วสิทธิ์แรกแม่งดันเป็นกระจ้งศักนะฮะ ว่าโอ้ เอส อาร์ ครับผม อูบูเมะนะฮะตัวนี้ปั้นไว้ฟาร์มได้เฮ้ยโอ้ทำไมผมต้องตกใจเวลาเห็นตัวนี้ทุกทีเลยวะมันคือตัวใหม่นะครับผมตัวอ๋อหมดแล้วเหรอสิบใบ เออโอเคครับผม แม่งเอ้ยโอเคตามนั้นครับผมก็ตอนนี้เราได้ใช้สิทธิ์ไปหนึ่งทับสองสิทธิ์แล้วนะฮะแล้วมันเขียนว่าเหลืออีกสี่วันมันน่าจะหมดวันที่ยี่สิบสามนะผมก็เดี๋ยวก่อนวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเราจะมาเจอกันอีกทีครับผมนายทามาโมะเราขอประกาศศึกกับนายนะฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินนะฮะยังไงก็เอาใจช่วย Ohbigz คนนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าชอบเนี่ยฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ Subscribe กดติดตามchannel ผมด้วยแล้วกันนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปด้วยละกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนยังไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับและบ๊ายบายพี่ทามาโมะเจอเดี๋ยวเจอ